โยโย่สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอยู่เบสทีมสวัสดีครับแล้ววันนี้อยู่กับเกม Minecraft ในใหม่ที่มีชื่อว่า Poison นั่นเอง วู้ฮู้ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับทุกคนเราเพื่อนฝูงสุดแอปเปรกนะแล้วพี่คนนึงเขาก็เป็นคนที่อายุเยอะ
แก
อะไรเพิ่งจะสองขวบเฮ้ย
อืม
โอ้โฮ
อ่าโอเคแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับนามน้อย แล้วก็อยู่กับวีซิ่งนะฮะอยู่กับใครครับคุณคุณเป็นใครครับ
น้ำ
อืมไมเนอร์ที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ
โอเคครับ
นี้ไม่ดังอย่าเป็น
คนนี้คนนี้ก็คือพี่บอลนะฮะ
ใช่ใช่
โอเคโอเคเอาไปเรื่องเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับทุกคน
มันก็
เอื้อ
แล้วก็ไป เรื่องอะไร
โอ้โห
ว่า
เฮ้ยโมเดลเจ๋งผมชอบ
เสียงประตูเปิดปิดนะชาวบ้าน
เข้าไปทำอะไรเข้าไปทำอะไรในนั้นอะ
เออเขาเข้าไปทำอะไรไปเอ้ยสวัสดีครับคุณลุงทำอะไรอยู่อะ
แอบ
โย่ลุงเข้าไปทำไมขี้ขาวตาขาว
โย่ลุง อ้าวทำไมทำไมเหลือทำไมมีแค่เนี้ย
อ๋อ
โอ้โหศพ
<chuckles>
มันก็แค่ prop พี่มันก็แค่ prop
อินหน่อยเต
นี่เราขุดได้ปะอ๋อไม่ได้
เผาได้เหรอมีเผาได้
เนื้อเนี่ย มีมีมีถ่านเหลืออยู่
เอาเขาขอเผาของฉันก่อน
หมีไปเผาได้ไหม
อ่ะพี่เอาใส่ไปด้วย
ทุกคนเอาทุกคนใส่เนื้อเข้าไปทุกคนใส่เนื้อเข้าไปในอันที่มันเผาได้ เราจะได้เราจะได้มีเนื้อกินกัน
พี่ว่าเนื้อจะเป็น key item ปะ
อ้าวเฮ้ยทำไมมันไม่ออกมา
เอ้าจริงอ่ะ
เนื้อทำไมมันไม่ออกมามันเผาเสร็จแล้วมันไม่ออกมาเป็นเนื้อ
อ้าวจริงด้วย
มีคนดูดไปแล้วผมว่า
แล้วกูไม่ได้สักชิ้นหนึ่งไม่เป็นไรกินเนื้อเน่าก็ได้
อะไรเนี่ยคุณลุงวิเลเจอร์เหรอ
อย่าทำเสียงอย่าทำเสียงดังอย่าทำเสียงดัง
ลุงแซนเดส
Don't make noise อย่าอย่ากดปุ่ม
เบาๆไว้เบาๆ
อย่ากดปุ่ม
เบาๆไว้เบาๆไว้
เปิดประตูได้ปะ
เปิดประตูไม่ได้ ลองกดได้ไหมอะ
โอ้ตายห่า
วิ่งทุกคนวิ่งตามฉันมาวิ่งทุกคนวิ่งตามฉันมา
ตายห่าแล้ว
อะไรเนี่ย
เออ
โอ้โห
มันทะลุพื้นไปแล้วโอ้
โอ้
เฮ้ยทำ
ว้าย
ทุกคนวิ่ง
ทำไมหน้า
อ้าหนี
ทุกคนวิ่ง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 ตามฉันมาตามฉันมา
ไม่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ตามฉันมา
ไม่
โอ้
เอลเฮล เฮลมี
ทางนี้
เฮลช่วยผมด้วย
อะ
พี่บี
เออ
บี
อะ
เราไม่ควรจะลงมาแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ทางนู้นก็ติดอยู่ดี
ตัวแล้วพี่ผมโดนขัง
เอาละน้ำอ่ะ
พี่ผม
พวกเราก็
เอา
โดนขัง
พวกเราโดนขังเหมือนกันอ้า
น้ำอยู่นี่
ว่ายผีหน้าแดงผีเขินเรา
ข้างบนนี้คืออาร์กติกใช่ปะ
เดี๋ยวมีห้องใต้ดินด้วย
พี่ไปไม่ได้ข้างบนนี้
แล้วงั้นเราต้องลงล่าง
อุ้ยเฮียมันมีคนตามหลังหนีหนีเร็วไมเนอร์ไมเนอร์หนีเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มัน
ขึ้นมา
ไมเนอร์
เฮล
ขึ้นมาขึ้นมา
หนีเร็ว
เฮล
บอกว่าอย่าปล่อยมันออกบ้าน อ่ะ
โอ้
โอ้ยไม่ไม่ไม่บักแล้วไม่บักแล้วไม่บักแล้ว
อุ้ยเฮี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 ย
โอ้โอ้มันจะฆ่าผมแล้วมันจ้องจะเล่นผม
เฮียเฮียเฮีย
อย่าวิ่งมาหาพี่
นี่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 กลายเป็นเกาะ
เอาตายของตกปะ
ไม่ตกไม่ตก
โอเค
โอ้ยสภาพ
มันหายไปยังอ่ะ
ไม่รู้
มันไปยัง
ล่าสุดมันอยู่ห้องกล้อง แล้วมันมา
เฮ้ย
เสียง
ฆ่าไม่ได้
ที่มันลอยมาก
เสียงโคตรสู้ชีวิต <laughs>
พี่พี่พี่ไม่
ตายยังอ่ะ
พี่ไม่สามารถกันกันโล่ได้มันมันคือขวานนั่นน่ะแล้วมันมี skin
อ่าจะตายแล้ว
อืม
ต่อยกับมัน
มาเดี๋ยว
มึงคิดว่ามึงมึงเท่มากเหรอว้าย
โอเค
<laughs>
เสียงโคตรสู้ชีวิตอะ
เออ เรามาลุม
ไบเนอร์สู้สู้
ลุมฆ่าผี
<laughs> เสียงโคตรแย่อะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> เออ
บ้าอะไรน่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรวะน่า
เอาไปเราไปตีมันทำไม
มันกระบอก
โชว์ไป ไป trigger มันทำไมเนี่ย
ไม่พี่ ผมผมยังผมยังไม่ทันตีเลยมันพุ่งมาหาผมแล้วอะ
อู้ อู้ อู้
อุ้ยมีผู้ด้วย
อู้
โอ้ยึดเลย ผู้เล่นผู้เล่นพี่เอาสี่ลูกพอ เอา crossbow มาด้วยนะ
อู้ อู้
มีชิล boss fight ป่ะนี่ boss fight ใช่ไหม
อู้ boss fight อ่ะเราต้องยิงเราต้องช่วยช่วยกันยิงผู้อัดหน้าผี แล้ว boss fight อยู่ไหน
ไม่รู้ก็น่าจะมี
เออ
เราเจอทางอะไรไม่รู้ด้วยพี่
ฉันฉันจิ้มอะไรไม่รู้เมื่อกี้ฉันฉันกดปุ่มแล้วแต่นั้นมันก็มีเสียงปุ่มอะไรเมื่อกี้
กับแป้ง
ที่ไหนเนี่ย
น้ำ
อยู่ตรงจุดเกิดอะตรงนี้มันเป็นจุดเกิดใช่ไหมปุ๊บแล้วผมก็เห็นตะประตูตรงนี้เปิดพอดี
เอ้ยหิว
ตรงไหน
เนี่ยตัวเนี้ยที่จริงมันจะเป็นรั้วกั้นอุ้ยโทษ
โอ้ เอออะไร
เออ
อะไร
ใครเจออะไร
ข้างบนข้างบนเออไม่ใช่เหรอ
ข้างหน้าเหรอ
นี่มันตัวอะไรอ่ะ
อ๋อมันมันมีตัวอะไรไม่รู้มาระเบิดอะไรอ่ะ มันก็หนีขึ้นไปแล้วเว้ย
เตอร์สี่
มีโล่เนี่ยมีดาบนี้สไลด์ใครจะเอา
เออ
เฮ้ย
ฮะอะไร
แกแกมีเอฟเฟกต์ glowing อ่ะ
ล่องหนด้วย
ลองผลด้วย
ทางนี้ปะ นั่นไง นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไร
ไดอารี่มีไดอารี่ด้วย
ไม่ไดอารี่นะตั้งนานแล้วพี่ผมเอาเก็บไปก่อน
โอ้
อ๋อเหรอ ไม่ให้พี่อ่านวะ
ผมไม่รู้
อืม
อ๋อไม่มันก็แค่ตัวนี้ไม่เป็นไร ไว้ว่ากัน
แต่ทางนู้นมันเป็นทางไปต่อไงพี่ ทางด้านหลังมันเป็นทางไปต่อ
อ๋อ
นอกจากการมัน
ได้
ออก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 มาผมจะยิงจะยิงพลุ
โอ้ยมันสะท้อนกลับ
ว้ายเจ็บเจ็บ
กินเนื้อก่อนปึ๊บ โอเค งั้นถ้าเรา
มึงเล็งใครอ่ะ
งั้นถ้าเราวิ่งฝ่า
โอ้
เอ้ยพี่โดนตีทีเดียวก็ตายแล้ว
หน้าไม้ผมพังแล้วอ่ะ
หน้าไม้น้องพัง
วิ่งฝ่า ข้างในเป็นเขาวงกตทุกคนข้างในเป็นเขาวงกตวิ่งฝ่าเลย
มาสิ
น้ำไปก่อนเลย อ้าวจริงแล้วก็ปีนเถาวัลย์หลบมันได้นี่หว่า
อ้าว
เออเราก็ปีนเถาวัลย์หลบมันได้
เออชึบปีนสูงๆเลยทันตอนนี้
โอ้ยช่วยด้วย
สวัสดีพี่บอนนี่
น้ำตายไหมฮะ
ผมว่ามันน่าจะไม่มีวันตายนะพี่บอนนี่
เออ
อะไรนะ
ประตูเปิด
เปิดแล้ว elevator ลิฟต์นี่หว่า
elevator
ลิฟต์เปิด
มี
โอเคแล้วมันทางไหนอ่ะ
อ้าวแต่แต่ลิฟต์ไม่อยู่เว้ย
มันคือทางไหน
ก็คือที่ที่เราอยู่ป่ะ
เออ เราอยู่ไหนเนี่ย วิ่งอ้อมหลังโอเคไป
ทางนี้ป่ะ
ทุกคน
ตึงเตะเตะตึงเตะ
วิ่ง
กินกินวาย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 
มันใช้พลุยิงยังไงอ่ะฉันฉันใช้ไม่ได้
เออเอาไว้
คือตรงนี้น้อง
การแฟน
มือเอาไว้มือซ้ายเอาไว้มือซ้าย
เอาพูดมือซ้ายหรือว่าไง
เอาพูไว้มือซ้าย
เออฮึบอึบอึบอึบพยายามไปอยู่ทุกคนรอด้วย
ได้เอฟเฟกต์
เอ้ยชึบฮู้
มี impostor ในหมู่เฮา
ไหน
นี่ทางนี้มันไปอะไรเนี่ย
เออ
ว้ายตายตายกูตาย
น้ำอยู่ไหน
อ๋อนี่คือทางที่มัน
พี่บอลนี่ดูผมสิว่าผมเจอน้ำอะไรด้วย
โอ้ ออกไปโชว์
เฮล
อุ๊ย
โอ้จอรีแบบ
จอรีแบร์ <laughs> ช่วยด้วย
เราหรือเราใช้อันนี้แล้วเราจะวิ่งฝ่ามันได้
เออกินแล้วมันมี resistance ด้วย แต่ก็ไม่ได้แรงอะไม่ได้เยอะอะไรมากติดที่หายเลย
ไอ้เหี้ยดักอยู่หน้าห้องเลย
เออ
เอ้า
เอา
อะไรอะ
แสดงว่ามีคนพาวาร์ป
ที่มากด
นี่อ่ะมิสเตอร์พ่อบ้านที่เราขับมันไว้อ่ะพี่วันนี้
มันเขียนว่าอะไรพี่บะเนี่ยอะไรนะ
อะไรวะ
เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ
I'm Victor I'm เบอร์อะไรวะบีเบ้า Goodbye Victor I'm Victor I'm Babel อะไรวะเบเบ้า
วิกเตอร์ อะไรคือวิกเตอร์
ชายคนนี้เขามีครอบครัววิกเตอร์เขามีครอบครัว
แต่ครอบครัวรังเกียจเขา
คุณวิกเตอร์
หันหน้ามา
เออ
ฟันหลอ
วิกเตอร์คุณวิกเตอร์
อุ้ยอุ้ย
คุณวิกเตอร์ยังปกติอยู่แสดงว่าคนที่เป็นปีศาจไม่ใช่คุณวิกเตอร์
ฉันรู้จักคุณ
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเดี๋ยวเมื่อกี้ให้เห็นพี่บอลลอยล่องหนปะ
ไม่รู้
เขาบอกว่าอะไร
Must stop him.
เราต้องไปหยุดเขา
คุณจะต้องคุณ คุณจะต้องไปหยุดพวก เขา
เขาแข็งแกร่งขึ้นในทุกวัน
He getting stronger every day
และ
เขาแข็งแกร่งขึ้นทุกๆวันเหรอ
ต้องฟังฉันโดยระมัดระวังก็คือต้องฟังอย่างใจเย็นก็คือเขาจะพูดอะไรสักอย่าง
You must listen to I can I trust you.
อยู่ๆประตูเปิดแล้วเขาก็โดนฆ่า
อ๋อหมายถึง not for long listen ฟังนะ ฉันมีอะไรวะยาพิษพิเศษที่ทำโดยอย่างลับๆและฉันซ่อนมันไว้ที่ในห้อง อะไรวะถูก อ๋อก็คือห้องด้านด้านขวาของเขาถ้าหากว่า ฉันดื่มมัน it take Babel away from this world ก็คือให้บาเวลออกไปไกลๆจากโลกนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเร็วเข้าเราไม่มีเวลา alright กดชิปกดชิปย่อย่อขึ้นมาเออย่อแล้วเดินเดิน
คุณสายเกินไป
แป๊บนึง
วิกเตอร์กลายร่างแล้ว
ย่อแล้ว space bar ขึ้นมา นิ้วก้อยที่ space bar เอ้ยนิ้วก้อยที่
เขาบอกว่าอะไร
shift แล้วก็กระโดดขึ้นไป
เขาบอกว่า
แปลหน่อยพี่บอลนี่ผมฟังอ่านไม่ออก
เขาบอกว่าอะไร
อะไรเนี่ย very soon ไม่ในไม่ช้าฉันจะสั่งให้อะไรวะ great มีก็คือกองทัพอะไรทุกอย่างหนึ่ง ที่มีพลังมากำหนดชะตากรรมทุกอย่าง แล้วก็เรื่องพิษนั่นเอามาให้ฉันสิ อะไรวะเอาพิษมาให้ เดี๋ยวนะพี่น้ำน้ำน้ำ
ไม่ต้องกลัวฉันหรอก
น้ำมันกระโดดขึ้นไปบนนี้เว้ย เห็นไหมน้ำไอ้ตรง เนี่ย แต่มันแคบน้ำต้องไปก่อนเดี๋ยวพี่จะตีให้
เออ
ขึ้นมาขึ้นมาใหม่เดี๋ยวพี่จะตีตีให้ผ่าน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาบอกว่าอะไรอีก
ค่อนข้างแหลก
เออฮะ so passionate so so young ก็คือ มีความมุ่งมั่นแต่ยังเด็กอะไรวะ you exactly what I have been นี่แหละที่ฉันต้องการ ก็คือมันต้องการคนอย่างเราไปใช้แรงงานหรือเปล่า
อี
เอาล่ะมาเข้าประเด็นกันครับ
นี่แน่
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยนะเดินไปเดี๋ยวพี่จะตีให้
ไหนล่ะยาพิษน่ะ
ไปได้ปะไปไม่ได้วะน้ำเข้าไปไม่ได้เว้ย เนี่ยกระโดดขึ้นมาบนนี้ก็ได้วิ่งวิ่งแล้ว
เอาพลุว่าแต่พลุฉันหายไปไหนอะ
ใช่พลุผมก็หาย
เออเหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไรฉันฉันชาร์จฉันเก็บไว้ในนี่อยู่
มามาบนนี้น้ำน้ำ
เก็บไว้ในหน้าไม้สองอัน
ตรงนี้ก็ขึ้นได้
เอาไว้ใช้ในยามสำคัญ
ไปเร็ว
แหลก
เนี่ยยืนตรงนี้แล้วกด control แล้วกด W ขึ้นมากระโดดขึ้นด้วย
แล้วไหนล่ะยาพิษน่ะ
กดค้าง น้ำยังมาฝั่งนี้ไม่ได้เลย
วิ่งกระโดด
เดี๋ยวนะผมมียาพิษอ่ะ
วิ่งกระโดดขึ้นมา
อ่ะวิซึมอ่าน
ฉันรู้อยู่แล้วกันนี่ฉันจะให้คุณ
วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดน้ำน้ำมันน้ำมันย่อ
เอายาพิษไหมฉัน ฉันเก็บเอง เขาบอกว่าอะไร เออ พี่แบบ
Of course you want แกไม่
เออ
มัน
ไม่
มัน
ออกไปแล้ว
หาฉันนะ
มันไปแล้ว
This will be more interesting นี่มันจะน่าสนใจมากกว่านี้
มันออกไปแล้ว
มันออกไปแล้ว เดี๋ยวต้องให้น้ำมาฝั่งนี้ก่อน เออ เออ
เอาน้ำมาแล้ว
ผมมียาพิษของมิสเตอร์วิกเตอร์อยู่
<chuckles>
เออ
ไม่มี
ห้อง ห้องจอมอนิเตอร์เขาเป็น เป็นเขาหมดเลย
โลไอ้บ่าว พวกมึงกำลังทำอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าอะไร
แต่ว่าพี่ไม่ทันอ่านเลยอะ คือเชงเดี๋ยวการที่จะเปลี่ยนโลกนั้นเราต้องอะไรวะเราต้องมีการเสียสละที่ยิ่งใหญ่พวกแกก็คือพวกเราเนี่ยแหละ has show ก็คือได้ทำแสดงให้ฉันเห็นแล้วว่าความโหดร้ายอะไรวะ prove you self and superior พี่ไม่เข้าใจพี่ก็แปลไม่ค่อยเก่งเหมือนกันพวกเขาพรากทุกอย่างที่วิกเตอร์รัก
เออ
เออ
ดับ
และอะไรวะ
แต่ฉันจะทำลายทุกอย่างที่คุณรัก
ไอ้ฉันได้เกิดมา
อ่ะเขาจะปล่อยแก๊สได้สองนาที
ฉันได้เกิดมาจากการ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะหายใจไม่ออกตายกัน
โกรธ
เราต้องรีบหาทางออก
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
หนี ว้าย
แต่นะ
อ่ะ มันจะ มันจะยิงเรา มันจะยิงเราทุกคน
อ๋อมันยิงไม่เป็นไร
ตี ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ ตีไม่ได้
เออ
วิ่งวิ่ง
เราต้องหาทางออก ประตูจะปิด เออ
โอ้
Run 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 run
เออ ประตูปิด
หนูจะตาย
เออ เราต้องรีบหาทางออกทุกคน ทางนี้ไม่ใช่ เราไปทางนู้น ทางนี้ไม่ได้ ทางนี้
นี่เรากลับมาที่เดิมหรือเปล่าพี่วันนี่
ไม่รู้สิแต่มันปิดอย่างนี้ไม่น่าใช่
ทางเดิม
อ๋อเราออกมาได้แล้ว Put the poison in the hopper เอาเอา
ทางไหน
put poison ใส่ hopper เข้าไป
ไปแล้ว
เออ
อ๋อ
ยังไง
เย้อืมอืม
เสียงอะไร
เกิดบ้าอะไรขึ้นกับเขาน่ะ
อ๋อ
อ้าวประตูนี้เปิดประตูนี้เปิด เปิดได้ไหมอันนี้เปิดไม่ได้
เออเออ
ไม่
มันบ้าอะไรอีกเนี่ย
อะไรอ่ะ เราต้องจัดการเขาเหรอ
เลือดเหลือแค่นั้นนะ
เออ
ใส่แมสดีกว่าเพื่อบรรลุเทสซีเออที่นี่อะไรอ่ะ
เขาจะมาทางไหน ฉันมีดาบนะ
มึนมึน
เออ
โอ้
เอ้ย
โดนขังเอ้าไมเนอร์
เอ้ยอ้าว เอ้ย
ไมเนอร์ข้างหลัง
อ้า
ไม่น่า <laughs>
เฮ้ยแก๊งแดงต่อ
วันนี้มันอยู่ตรงนี้
ไมเนอร์หนีได้ <laughs> อ้าย อ้าย
อ๋อมีทุกทางเลย
คืออะไร
เอ้า
เออ
อยู่ด้านนอกน่ะ
วาย
ไอ้ไอ้นี่มันพังไอ้นี่มันคุณ
ดีแล้ว ฮัลโหลหน้าหน้าเขาดูน่ากลัวมากเลย
ไหนอะ
เขากำลังมองรูปอันนี้คือเขาตอนเด็กเหรอ
<chuckles> น่ารักเนาะ <chuckles>
เออเฮ้ยทางนู้น
เขาไม่มีจมูกเลย
ทุกคนทางนี้ เออ
เออ เอ้า
อีกแล้วเหรอ
หลอกกู
ฉันมีดาบนะ มาเดมาได้
มึงมา
มาได้
เนเธอร์ไรท์เลยนะ
ฉันมีหน้าไม้
ตัวอะไรเดินมา
ไหนอะไร
เออ
เออ
โอ้นี่ไงแขนขาดไปแล้วอะ
อะไรแขนขาด <chuckles>
ก็เมื่อกี้มันโดนประตูปิดอ่ะ
ฉันขอโทษ
มิส
อ่ะอะไรวะ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์วิกเตอร์
วิกเตอร์ อันนี้คือวิกเตอร์เหรอ
วิกเตอร์กลายเป็นจอห์นชาวไร่ไปแล้ว
จนเช้าเลย
เอาเลือดเต็มฮะ อะไรอ่ะ
ตาแดงไปแล้ว อุ๊ย
โอเมก้าฟาวีเดอะพาวเวอร์
เหมือนมันจะ ฉันพร้อมยิง
นะอย่า
ดูดเชื้อ
นาย
มองมันนะนะอย่ามองนะนะอย่ามองมันนะ
มากเกินต้าน
มันเอาหัวมันเอาหัวโขกกับ
อะไร
โอ้โอ้โอ้
ตายเถอะมึง
อิวนะอย่ามองมันนะ
โอ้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 โหมันเอาหัวโขกจน
ไมอะ
พังออกมาเลย
นี่แน่
อะไรอะอะไรข้างหลัง เสียงเด็ก
เอลลี่อ่ะลูกมันเหรอเอลลี่
เอลลี่
มันวิ่งไปหาลูกมาแล้ว
เอลลี่
ลูกพ่อ
โอ้ยมันทำหน้ามันทำหน้าแบบเศร้าด้วย
หน้าเหวอเลย นี่นี่นี่เอากระดูกไปกินสิ
มันวิ่งไปหาลูกมาแล้วเอ้าหาทางออกเออ
เออ
จบจริงปะ
นึกว่าคอมดับเมื่อกี้
จบจริงปะ
อ่าน
บาเวอร์เมมด
โอ้ จบเถอะ หนูขอร้อง
ลง of White and Chin
จบไม่จบ
ยังไงอ่าน
แล้วเขาได้พบเขาได้เจออะไรวะ corruption everywhere อะไรวะไม่เก็ต แปลไม่เป็นกราบ มีคำพูดคำหนึ่งได้กล่าวว่า no death no doom no anguish อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
เอช พี Love Class
อ่าโอเคอะไรอะ อะไร เอช พี Harry Potter
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้จบแล้
N The End
โอ๊
ว
เย่จบแล้วแต่อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวเผื่อเหลี่ยม
ย
เย่เราหนีออกมาได้เปล่าหนีได้เนาะเออ
เหลี่ยมตบนะ
เป็นไงแบบสุดยอดมาก
เฮ้ยทุกคนอย่ามองหน้าจอมันอาจจะจำสแกร์
<laughs>
ไม่เชื่อ
เออ
เออ
มึงอย่าพูดสิ <chuckles>
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ซับสไกรบ์
subscribe ให้ด้วยนะครับ ให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราเหนื่อยมากนะครับ
เดี๋ยวชอบไปแน่คุยครบสี่พัน ชั่วโมงเฮ้ย
อะไร
เปลี่ยนบาย
บ๊าย
คา
โพ
บาย
โท
เทโต้
ค่ะ
โอเค
แมน
บ๊ายบายทุกคน
ไม่สิ
ค่ะ